ตอนนี้ฝนตกอย่างมืดฟ้ามัวดินเลยนะครับ โอ้ย หนักมาก ออกไปไหนไม่ได้เลย
หลังจากที่ฝนหยุดตกนั้นนะครับ ผมก็ได้เดินมาที่ท้ายหมู่บ้านนะครับ ซึ่งก็จะมีอ่างเก็บน้ำของชุมชนอยู่นะครับ ซึ่งชาวบ้านก็สามารถมาทำมาหากินได้นะครับ วันนี้ผมก็ได้เห็นพวกป้าๆเข้ามา ยกยอกันนะครับ นี่ครับ
เมื่อวานกูก็ไปช่วยเขาเก็บ ของแล้วกูก็ไปตัดหญ้าของของสามกูเนี่ย ทีนี้ก็ กูก็
เอ๊บ
ไปกลางเลยเนาะก็มีหนักหลายโอ้
โอ้โห เว้ย
ปนัดไปได้คอยดูปนัดเด้อ คอยดูปนัดเด้อ ลาด อาปะแป้งสองตัวคอรอคือเขา ผมมีจักตัวซ้ำ
ปลาที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาซิวนะครับ ตัวเล็กๆนะครับผม ก็ไม่ค่อยมีปลาใหญ่เท่าไหร่ครับ ผมมายืนดูพวกป้าๆเขายกยอกันนี่ก็ได้บรรยากาศบ้านนอกดีนะครับ นานๆผมจะได้มาสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ปีหนึ่งก็ไม่กี่ครั้งนะครับ ผมกลับบ้านก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะครับ อย่างที่บอกครับว่า ปลามันจะมีแต่ปลาเล็กๆนะครับผม แต่จังหวะนี้ครับป้าคนนี้ได้ปลาตัวใหญ่เลยครับ
มาอีกแล้ว หิวก็ วัดป่า มาอีกแล้วมั้ง จำนวนขึ้นแล้วแม่
ครับบริเวณอ่างเก็บน้ำหลังหมู่บ้านนะครับ เมื่อเช้านี้ฝนตกหนักมากนะครับ พอฝนหยุดผมก็เดินมาดูนะครับ เมื่อกี้ที่เห็นพวกป้าๆเขายกยออยู่นะครับ ผมชอบหน้าฝนนะครับ เวลากลับต่างจังหวัดนี้มัน มองไปที่ไหนก็มีแต่สีเขียวเต็มไปหมดเลยครับ ต้นไม้ใบหญ้านี่คือแบบ สีสัน ใบเขียวๆนี่สวยงามมากนะครับ เสียงนกเสียงอึ่งร้องเต็มเลยครับผม นู่นพี่ชายผมมาเกี่ยวหญ้าให้ควาย นี่ครับพี่ชายผมครับมาตัดหญ้าเอาไปให้ควายนะครับผม ซึ่งคอกควายผมก็จะอยู่ตีนเขานี่แหละครับ ที่ผมถ่ายให้ดูคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่ผมเดินเล่นบริเวณอ่างเก็บน้ำหลังหมู่บ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็กลับมาดูพวกป้าๆเขายกยออีกรอบนึงนะครับผม ป้าก็อยากให้ผมเอาปลามากินที่กรุงเทพด้วยนะครับ แต่ผมก็ปฏิเสธไปครับ ไม่อยากเอามาให้มันเสียนะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำอาหารเท่าไหร่ โอ้คลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศวิถีชีวิตคนบ้านนอกนะครับผม ซึ่งผมก็ได้กลับบ้านมาสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ ผมชอบมากๆนะครับ นานๆก็ได้กลับบ้านสักทีหนึ่ง ก่อนที่ผมจะเตรียมตัวขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพนะครับ ซึ่งก็เป็นการขึ้นรถไฟ เข้ากรุงเทพเป็นครั้งแรกในรอบประมาณ ยี่สิบ ปีได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ